บี่วันเนี่ยมีโรคซึมเศร้าเยอะแล้วก็โรคฟุ้งซ่านเยอะนะครับอขอท่านอาจารย์กุณาให้ทําที่ว่าในการแก้จิตฟุ้งซ่านแล้วก็จิตซึมเศร้าครับอืมคือสิ่งพวกเนี้ยพระศาสนาบอกว่าสติมีประโยชน์ในที่ทั้งปวงนะถ้าจะใช้ตัวเดียวแก้คือสติและสติจะมีได้ด้วยการฝึกกายกัตาสีหรืออาณาปานสตินะก็สําเร็จประโยชน์หมด จิตทดทูพระศาสดาบอกอย่าไปทาสมาธิให้ใช้ธรรมวิจยะนะจิตฟุง้งซ่านอย่าไปใช้ธรรมวิจยะให้ทําสมาธิบอกวิธีแก้ในแต่ละแบบแต่ก็บอกวิธีแก้โดยอาศัยเครื่องมือเดียวคือสตินะก็จะมาสรุปท้ายของพระสูตรนี้ว่าสติเนี่ยมีประโยชน์ในที่ทั้งปวงใช้ได้ทั้งจิตฟุ้งซ่านและจิตทดถูดันั้นะนะเราก็ฝึกสติสติจะฝึกได้ สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะเห็นเวทนาสัญญาวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโยมก็จะจับสมาธิภาวนาตัวที่สในสประเภทสมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบันใช่ไหมเป็นเพื่อไปเพื่อญาทณทัศนะเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะเป็นไปเพื่อการสิ้นอสาาวะเราก็ฝึกสติตรงนี้ก่อนได้ เห็นเวทนาคือสุขทุกข์เกิดขึ้นมาก็รีบวางรีบทิ้งอยู่กับลมเข้าไวนะ้เกิดสัญญาเกิดวิตกนะสัญญาน้อมนึกไปในนะอดีตรูปเสียงกินรสที่ล่วงไปแล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้วดับไปแล้วแปรปวนไปแล้วคิดไปน้อมไปก็รีบวางนะเกิดปรุงแต่งขึ้นมาในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ยังมาไม่ถึงเราก็ ทิ้งไปไม่สนใจก็เรียกว่าไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่มุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแล้วก็ไม่งอนแง่นคอนแคลนในธรรมันเป็นปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นผู้มีลาตรีหนึ่งเจริญเนี่ย <Yeah. S 1> มันจะมาเข้าเรื่องการภาวนาหมดเลย <Yeah. S 1> เราทำอย่างนี้ก็ได้นะ <Yeah. S 1> ครับหลังจากที่อันนี้คือหมายว่าเป็นเป็นสิ่งที่ท,ที่อยาจจะพบได้นะ,ะครับว่าอย่างเช่นซึมเศร้าแล้วเนี่ยเมื่อปฏิบัติทำแล้วเนี่ยในคืนนั้นน่ะ ก็เูาสึกข์นอนได้อธับายนะในคนที่เราเคยรู้จักกันเนี่ยแต่แล้วแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกรรมวิบากดำที่มันยังคงส่งผลยืดยาวนานอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วมันเป็นรู้เราจะใช้ชีวิตจะกำวันวันหรือการทำการทำงานก็าตามเนี่ยมันก็ยังพบสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยมันทําให้เกิดอารมณ์ที่หุดหงิดอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะระหว่างตรงเนี้ยพอเราอยู่ในชีวิตจริงที่ต้องทํางานซึ่งสมาธิเนี่ยมันจะนั่งได้ไม่ถึงตรงนั้นอ่ะมันจะต้องแก้ยังไงครับหมายถึง เราจะแก้คนป่วยหรือว่าแก้คนที่เกี่ยวข้องกับคนป่วยแก้แก้คนที่อยู่ต้องการตรงไหนอยู่ในธุรกิจนะฮะแล้วก็ธุรกิจมันไม่ดีหรือ<ต> <ๆ S 2> อะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเขาก็มีปัญหาในเชิงของวิบากกรรมดาเงี้ยนะฮะเขาก็เลยซึมเศร้าไปครับแล้วเสร็จแล้วระหว่างที่เขาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็ไปบัตอย่างนี้ยนได้ได้ผลพอสมควรทำให้นอนหลับได้แต่พอตื่นขึ้นมาแล้วต้องไปทํางานหรือไปอะไรก็ต้องไปเจอวิบากอันนี้อยู่แล้วก็จะทําให้รู้สึกงุหงิดซึมเศร้าต่อไปอีกเหมือนกันในระหว่างที่เป็น ไอ้วันระหว่างการทํางานหรือในวันนั้นน้นอะไรอย่างเงี้ยครับจะแก้ยังไงดีรตรงเนี้ยก็อยากให้เราเสร้างเหตุในการสมปรารถนาเพราะปัญหามันเกิดขึ้นแล้วในชีวิตเราดูหนึ่งประเด็นหนึ่งคือกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมการทําสมาธิใน8ระดับเนี่ยเราเอาเบื้องต้นก่อนก็นได้ปฐมฌานทุติยฌานชานหนึ่งฌานสองนสามานสีถ้าเราทําได้ให้ทํา การไม่เห็นห่างจากฌานคือการอยู่กับลมหายใจแม้ชั่วรัดนิ้วมือก็ชื่อว่าไม่เห็นห่างจากฌานเราฝึกอยู่กับลมหายใจเรื่อยๆออจากนั้นเนี่ยกรรมตรงนี้จะส่งผลในปัจจุบันนะเราได้ไปอันหนึ่งละจากนั้นมาดูศรัทธาศินสุตตาจาระปัญญาเป็นเนตในการสมปรารถนาศรัทธาในพระเจ้าคนคนนั้นมั่นคงหรือ,อยังนั้นไปเช็คศรัทธาสัมปทาตัวเองให้บริบูรณ์ ให้มากที่สุดอันสมณะพรามเทพมารพรหมหรือใครใครในโลกไม่อาจชักจูงไปได้เรายังถูกใครชักจูงอยู่หรือเปล่านะสมณะพรามหรือเทพหรือรมารหรือพรหมหรือใครใครในโลกถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ได้100%เซผ่านไปแล้วหนึ่งสินเรากลับมาทําสินห่าเราให้บริบูรณ์ให้ดีขึ้นนะสุตตะเรามามั่นสั่งสมสุตตะในกรรมของตถาคต เราเปิดสุตตะฟังเรื่อยๆเป็นระยะตามการอันควรจาคะเราฝึกจาคะที่รักความตีอเนียนเป็นมุนทินเราฝึกปัญญาละนิวรธาเห็นการเกิดดับสองแง่มุมมุมแรกละนนิวรธาอากุศลทั้งหลายมุมที่สองเห็นสัจจใยการเกิดขึ้นและการดับไปพอเราสร้างเหตุอย่างเงี้ยเหตุในการสมปรารถนาศรัทธาศินสุตตะจาคะปัญญาครบสมาธิ ทำให้มากเพื่อให้ส่งผลในทิฏฐธรรมแล้วเราก็รอเหตุปัจจัยเราเชื่อละผู้เจ้าพูดไม่ผิดแน่สิ่งใดที่ท่านตรัสว่าทําแล้วมีผลมันต้องมีผลสิ่งใดทําแล้วนะมันให้เกิดอกุศลมันต้องเกิดมีโทษมันต้องมีโทษอันใดทําแล้วมีประโยชน์มันต้องมีประโยชน์นี่เป็นการบรรือสีนาฏของผู้เจ้าเป็นการประกาศพรหมจัก ที่ไม่มีใครต้านทานตรงนี้ได้นั้นพระเจ้าพูดอะไรเนี่ยผิดไม่ได้ไม่มีข้อผิดนั้นถ้าเรามีศรัทธาในพระองค์แล้วเราก็เชื่อว่าเราทํานี่มันก็สุดแล้วมันเป็นการลงมือด้วยกายวาจาใจลนะนะมันไม่ใช่แค่ไปบูชาสอะเคราะบนบานบวงสวงมันมันยังสิ่งภายนอกซึ่งเรายังไม่ได้ฝึกกายวาจาเราเลยแต่นี้เรามาฝึก โดยตรงและก็ตรงตามคำสอนผู้เจ้าหมดมันไม่มีอะไรที่ยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกแล้วเราก็รอยเหตุปัจจัยเพราะเราไม่รู้ว่าอดีตเราเนี่ยเลวมาขนาดไหนทํากรรมอะไรมามากใช่ไหมตรงนั้นเราก็ต้องวางไปเรามาเริ่มในปัจจุบันทําปัจจุบันให้ดีและสิ่งที่เราทําในปัจจุบันเนี่ยมันเลอมันเป็นสิ่งที่เลอที่สุดแล้วเราก็เราก็ตั้งหน้าตั้งตาทําไป เหมือนเราเดินบนเส้นทางแล้วนะเรามีหน้าที่เดินอย่างเดียวปราลบความเพียรไปยังไงก็ต้องได้ผล